ข้อที่ สามสิบแปด ครับ เป็นโจทย์เกี่ยวกับเรื่องของตัวฟังก์ชันประกอบนะครับ composite function เขาให้ข้อมูลมาว่าตัวของ f(x) เนี่ยมีค่าเท่ากับ x กำลังสองลบ x บวกกับ a แล้วก็ตัวของ gx เนี่ยมันคือ x กำลังสองบวกด้วย bx ข้อนี้เขาให้ข้อมูลมาว่า f gx ต้องมีค่าเท่ากับ g ของ fx ดังนั้นโจทย์ถามว่า fb ลบกับ fa มีค่าเท่าไหร่ ข้อนี้จำเป็นต้องหาหน้าตาของตัวฟังก์ชัน f กับฟังก์ชัน g ออกมาให้ได้ ก็คือต้องแก้สมการหาค่า a กับ b ออกมา ไม่คิดอะไรมากครับข้อนี้ทำถึกๆธรรมดานี่แหละครับ จากตัว g มันคือ x กำลังสองบวกกับ bx ตัว f มันคือ x กำลังสองลบ x บวก a ถ้า fx คือ x กำลังสองลบ x บวก a เปลี่ยน x ให้กลายเป็น x กำลังสองบวก bx ครับ ได้ดังนี้ครับ วงเล็บ x กำลังสองบวก bx ทั้งหมดกำลังสองลบด้วย x กำลังสองบวก bx แล้วก็บวกด้วย a จับเท่ากับตัว g คือ x กำลังสองลบ x บวก a ทั้งหมดกำลังสองบวกด้วย b วงเล็บ x กำลังสองลบ x บวกกับ a ครับ แบบนี้ แล้วกระจายออกมา อาจจะยาวหน่อยนะครับ หน้ากำลังสองบวกสองหน้าหลัง แล้วก็บวกด้วยหลังกำลังสองกระจายลบเข้าไปครับ ลบ x กำลังสองลบ bx บวกกับ a ส่วนด้านขวามือ มันคือพหุนามครับ หน้ากลางหลังทั้งหมดกำลังสองแบบนี้นะครับ หน้ากลางหลังทั้งหมดกำลังสองนี่คือสูตรพหุนามครับ หน้ากำลังสองกลางกำลังสองหลังกำลังสองบวกด้วยสองหน้ากลางสองหน้าหลัง แล้วก็สองกลางหลัง อันนี้คือสูตรพหุนามนะ เผื่อจำเป็นต้องใช้นะครับ และมันก็จำเป็นด้วยครับ เพราะข้อนี้มันใช้ ได้กลายเป็นหน้ากำลังสองแล้วก็กลางกำลังสองหลังกำลังสองบวกสองหน้ากลาง เอาเครื่องหมายมาใช้ด้วยนะครับ แล้วก็บวกสองหน้าหลัง แล้วก็บวกด้วยสองกลางหลัง แล้วก็บวกด้วย ขอเขียนต่อข้างล่างนี้นะครับ พื้นที่ไม่พอ bx กำลังสองลบ bx แล้วก็บวกด้วย ab แบบนี้ ดังนั้นเราจะมาตัดในสิ่งที่เหมือนกันทั้งฝั่งซ้ายฝั่งขวาครับ x กำลังสี่เหมือนกันตัดทิ้งนะครับ ตัวของลบ bx เหมือนกันตัดทิ้งแบบนี้ก่อน ดังนั้นฝั่งซ้ายมือเราจะเหลืออยู่ที่ สอง บี เอ็กซ์ กำลังสามบวกด้วย b กำลังสอง x กำลังสองลบ x กำลังสองบวกกับ a ส่วนฝั่งขวามือจะเหลือกลายเป็น เอาตัวนี้ขึ้นก่อนนะครับ ดีกรีสูงสุดก่อน ลบ สอง เอ็กซ์ กำลังสามแล้วก็บวกด้วย x กำลังสองบวกด้วย bx กำลังสองแบบนี้นะครับ แล้วก็บวกด้วย สอง เอ เอ็กซ์ แล้วก็ตัวของอ๋ออันนี้ต้องเป็นสองหน้ากลางสองหน้าหลังคือต้องเป็นตัวของ สอง เอ กำลัง สอง เอ็กซ์ กำลัง สอง เอ นะครับ โทษทีเขียนใหม่ กลายเป็น สอง เอ เอ็กซ์ กำลังสองครับชึบแล้วก็ตัวของลบ สอง เอ เอ็กซ์ แล้วก็บวกด้วย a กำลังสองบวกด้วย ab โอเคเรียบร้อยครับอันนี้ ที่เหลือคือทำการเปรียบเทียบสัมประสิทธิ์กันครับ ดังนั้นเราจะเปรียบเทียบที่ตัวของ x กำลังสามก่อนเลยนะครับเทียบ x กำลังสามเราจะได้ว่าฝั่งซ้ายคือ สอง บี ครับฝั่งขวาคือลบสองเพราะฉะนั้นเราได้มาแล้วว่า b คือลบหนึ่งเก็บไว้ก่อนครับ เราไม่ต้องการอยากรู้ไปซะทั้งหมดนะครับเราต้องการอยากดูแค่ a กับ b มันคือเลขอะไรดังนั้น b ได้ลบหนึ่งละเพราะฉะนั้นถ้าเราเทียบที่ตัวของ x กำลังสองบ้าง เทียบตัวของ x กำลังสองฝั่งซ้ายจะกลายเป็น b กำลังสองลบหนึ่งฝั่งขวาจะมีหนึ่งบวกกับ b บวกด้วย สอง เอ ครับหนึ่ง b แล้วก็ สอง เอ นะครับแต่เนื่องจากว่า b เป็นลบหนึ่งไปแล้วนั่นก็คือจะได้กลายเป็นลบหนึ่งกำลังสองลบหนึ่งจับเท่ากับหนึ่งบวกด้วยลบหนึ่งแล้วก็บวกด้วย สอง เอ ด้านซ้ายจะกลายเป็นศูนย์ครับด้านขวาจะกลายเป็น สอง เอ แสดงว่า a คือเลขศูนย์พอ a ได้ศูนย์ b ได้ลบหนึ่งปุ๊บดังนั้นจากโจทย์ข้อนี้นะครับเราสามารถเขียนใหม่ได้ว่า fx จากตอนแรกคือ x กำลังสองลบ x บวก a ก็คือไม่มี a ไปแล้วส่วนตัวของ gx ที่ตอนแรกเป็น x กำลังสองบวก bx ก็เลยกลายเป็น x กำลังสองลบ x นั่นเองนะครับเรียบร้อยเขียนไปเขียนมาอ้าวเฮ้ยนี่มันตัวเดียวกันเพราะงั้นโจทย์ถามว่าคราวนี้เข้ามาที่โจทย์แล้วครับโจทย์ถามว่า fb ลบด้วย fa อ๋อ fb แล้วก็อ๋อลบด้วย fa นะครับเพราะฉะนั้นเราก็จะได้กลายเป็นว่าตัวของ f ลบหนึ่งลบด้วย f ศูนย์จริงๆแล้ว gx กับ fx ก็คือตัวเดียวกันนั่นแหละนะครับจะเขียน f เขียน g ยังได้เลยครับเพราะฉะนั้นเราก็จะได้ว่า f ลบหนึ่งก็คือกลายเป็นลบหนึ่งกำลังสองลบด้วยลบหนึ่งแล้วก็แทน x ที่เป็นเลขศูนย์คือกลายเป็นศูนย์หมดเลยลบหนึ่งกำลังสองได้หนึ่งลบลบเป็นบวกครับคำตอบก็คือสองนั่นเองครับเรียบร้อยจะได้ข้อนี้ก็เลยตอบสองมันจะชวนปวดหัวตรงที่เราต้องกระจายพวกพหุนามออกมาแล้วก็มาเปรียบเทียบกันนี่แหละนะค่อนข้างเหนื่อยหน่อยแต่ว่าถ้าเกิดทำได้แล้วก็สบายตัวนะครับง่ายๆเลยข้อนี้ตอบสองครับโอเคเรียบร้อยนะครับแล้วเดี๋ยวเราไปดูข้อถัดไปกัน